โจโจ้ได้รับเงินจากพี่สาว 1,725 บาท ทำให้เขามีเงินเป็น 6 เท่าของจำนวนเงินเดิม โจทย์อยากทราบว่าเดิมโจโจ้มีเงินอยู่กี่บาท ก่อนอื่นเราก็กำหนดให้เดิมโจโจ้มีเงินอยู่ x บาท โจทย์บอกว่าโจโจ้ได้รับเงินจากพี่สาว 1,725 บาท ดังนั้น เงินที่เขามีก็จะเท่ากับ x บวก 1,725 บาท ซึ่งโจทย์บอกว่าเงินจำนวนนี้เป็น 6 เท่าของจำนวนเดิมก็คือ 6x เราแก้สมการโดยย้าย x ไปลบ 6x เหลือ 5x ดังนั้น x ก็จะเท่ากับ 1,725 ส่วน 5 1,725 หารด้วย 5 เท่ากับ 345 ดังนั้นเดิมโจโจ้จะมีเงินอยู่ 345 บาท ข้อนี้ตอบข้อ 3 นะครับ